ฮือฮากล้วยตัดเหลือแต่ตอโผล่ออกหวีออกปลีเพียบ คอหวยแห่ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีเรื่องแปลกๆมานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องของกล้วยประหลาดนะคะตัดเหลือแต่ตอยังออกลูกมาได้นะคะสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านและบรรดาคอหวยนะคะ ต้นกล้วยแปลกหรือต้นกล้วยประหลาดนี้อยู่เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูลนะคะ ต้นกล้วยประหลาดนี้นะคะ เป็นต้นกล้วยที่ถูกตัดลำต้นไปแล้วนะคะ เหลือแต่ตอนะคะ ประมาณ50เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะแต่กลับว่ามี ออกลูกออกหวีออกปลีมาได้ โดยแทงก้านของเครือยาวประมาณ 1.5 เมตรนะคะออกมาจาก ไส้กลางต่อต้นกล้วยดังกล่าวนะคะลักษณะของเครือกล้วยนะคะแทงยาวออกมาโดยมีลูกทั้งหมดจำนวน4หวีนะคะ วางบนพื้นดินนะคะมีหัวปลี1หัว ขนาดเท่ากำหมัดเลยนะคะ เมื่อชาวบ้านหรือคอหวยทราบข่าวนะคะเมื่อเป็นเรื่องแปลกแบบนี้ชาวบ้านก็จุดธูปแล้วก็นำผ้าแดงมาผูกเพื่อบูชานะคะโดยคิดว่าต้นกล้วยนี้ประหลาดคาดจะให้โชคนะคะคาดว่าจะให้โชคให้เลขเด็ดนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะเจ้าของบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะได้เลขเด็ด ถูกเลขท้าย2ตัว70มาแล้วนะคะ งวดนี้ก็เลยขอต่อเลยนะคะ โดยชาวบ้านนะคะต่างผลัดกันมานำแป้งมาลูบมาโถบริเวณ โคนต้นนะคะแล้วก็เครือแล้วก็หวีกล้วยนะคะ ต่างคน ต่างลูบนะคะ แล้วก็ที่สร้างความฮือฮาเมื่อมีชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะเอาแป้งลูบแล้วก็เห็นตัวเลขโผล่ออกมาจากก้านของเครือกล้วยนะคะ ทุกคนก็เห็นเหมือนกันเลยนะคะเห็นเลขเดียวกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะเราจะซูมให้ท่านดูแบบใกล้ๆนะคะนี่เลยนะคะ เจ้าของบ้านนะคะคือนางสาวกัลยาณีเลนจงนะคะ เล่าว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะได้นำมีดพระไปตัดต้นกล้วยดังกล่าวนะคะพอไม่กี่วันผ่านมาก็สังเกตเห็นว่าต้นกล้วยดังกล่าว ที่ตัดไปนี่นะคะเหลือแต่ตอ กลับแทงลูกออกมา โดยน่าประหลาดใจยิ่งนัก อีกอย่างนะคะก่อนที่หวยจะออกในวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เธอบอกว่าเธอได้ฝันประหลาดนะคะก็แล้วก็ได้เลขเด็ดนะคะ70แล้วก็ไปบอกพี่สาวอีกคนซื้อจนถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว มาคนละนิดละหน่อยนะคะและก็งวดนี้เมื่อมาจุดธูปบูชาขอเลขเด็ดก็ได้เห็นเลขจริงๆนะคะคาดว่าต้นกล้วยนี้ศักดิ์สิทธิ์และก็ จะให้โชคให้ลาภอีกนะคะนี่เลยนะคะก็ดูเองแล้วกันนะคะว่าท่านเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งต้นกล้วยประหลาดนี้นะคะ เกิดอยู่ที่บ้านเลขที่ 182 หมู่ 7 ตำบลควนโพ อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะ 182 นะคะ ส่วนต้นกล้วยท่านเห็นเป็นเลขอะไรก็ ดูแล้วก็พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีจำนวนหวี 4 หวีนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเฮงกันนะคะ สวัสดีค่ะ